สวัสดีมิตรรักแฟนคลิปท่านพบกับผมแอดมินต้อจาก TG Motorbike ฮะมาครับวันนี้เราจะไป ทดสอบ อัตราการสิ้นเปลืองของเจ้า Honda Lead 125 ของเรานะครับผม อยากจะรู้ครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่การบริโภคนะครับ1ถังเนี่ยจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับผมนะ ดูครับว่า ถังน้ำมันเจ้า6ลิตร ของ Honda Lead 125 คันนี้ จะสามารถวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อัตราความเร็วที่เราออกไปทริปตามปกตินะผมจะขับที่ประมาณ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมโดยประมาณนะอาจจะมีบวกลบนิดๆหน่อยๆนะครับผมอาจจะขึ้นประมาณ100หรือ110ถ้าไปถึงนะ <laughs> นะครับหรืออาจจะประมาณ60 70 80ตามสถานการณ์ของ การขับขี่จราจรโอเคเนาะ ขับขี่ปลอดภัยนะครับผม ใส่ถุงมือก่อนนะ ถุงมือแต่รองเท้าแตะ <laughs> ปลอดภัยตรงไหน <laughs> ลืมครับ ลืมใส่รองเท้า safety มาโอ้ ลืมเลยผมมา เสบียงพร้อมฮะ <laughs> เหนียวไก่ข้าวเหนียวไก่นะฮะเหนียวไก่แล้วก็กาแฟพร้อมเรียบร้อย รถคันนี้นะครับวิ่งไปแล้วทั้งหมด 1,598 กิโลเมตรนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมไปเติมน้ำมันมาแล้วแหละแต่ว่าตอนที่เติมน้ำมันผมลืมถ่ายคลิปนะผมเติมเป็น E20 นะ ตอนนี้เนี่ยวิ่งไปแล้วทั้งหมด 18.6 กิโลเมตรนะ ตอนนี้เวลา 9:31 น.นะครับไปเดี๋ยวเราเริ่มต้นคลิปดีกว่าเดี๋ยวเราไปที่ นครนายกเนาะไปดูเขื่อนขุนด่านครับที่เขาเปิดน้ำออกมาดูแล้วเนี่ยจะมีความสวยขนาดไหนนะไป หลังจากที่เราได้พักผ่อน กับวิวบรรยากาศสวยๆของเขื่อนขุนด่านปราการชลไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราขับรถกลับกันเลยดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้ไปเช็คอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้า Lead 125 กันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราไปเติม E20 กันนะครับ โอ้ ตอนนี้ทริปอยู่ที่ 193.8 นะครับ เดี๋ยวเรา เติมเลยแล้วก็เติม เดี๋ยวเราเติม E20 เต็มถังเหมือนเดิมเนาะ E20 เต็มถังครับ ไปกดลงนิดนึงนะ เดี๋ยวมันตอนนั้นเดี๋ยวมันล้นครับโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณไม่กี่160เนาะ วิ่งไปทั้งหมดนะครับ 193.8 กิโลเมตรนะและเติมน้ำมันไปทั้งหมดนะครับ E20 นะ 5.16 ลิตรนะครับผมก็พอคิดออกมาแล้วเนี่ย อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 37.55 กิโลเมตรต่อลิตรนะ สำหรับผมเนี่ยยังไงดีอะใจจริงอ่ะผมอยากได้สักประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตรนะสำหรับการวิ่งที่ประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ความเร็วเท่านี้นะ เอาเข้ามาจริงคือเท่านี้ 37.55 เนี่ยก็ถือว่า ประหยัดแล้วแหละ <laughs> นะครับเพราะว่า คือผมวิ่งโต้ลมไงแล้ว ผมบิดแบบบิดตลอดทางอะฮะ ผมบิดมิดไมล์ด้วยนะครับเพราะว่าผมลองความเร็วปลายเนี่ยของเขาเนี่ย ผมได้แค่ประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองนะครับฉะนั้นในการทดสอบนี้เนี่ยผมไม่ได้มีแค่ วิ่งแช่อย่างเดียว 60 70 80 90 100นึงไม่ใช่ฮะ ผมมีช่วงจังหวะที่ผมเร่งแซงแล้วผมต้องบิดมิดไมล์เนี่ย หลายช่วงเลยนะครับ ด้วยอารมณ์ของเขาที่ อัตราเร่งเขาสุภาพอะสุภาพแบบไปเรื่อยๆแต่มานะครับแต่ไปเรื่อยๆเนี่ยฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลาที่เราเร่งแซงเนี่ยเราจะต้องเผื่อเวลาหน่อยแล้วพอดีโดนจี้มาผมก็ต้องเร่งเร่งเพื่อที่จะทำการแซงนะครับฉะนั้นเนี่ยเจ้า Honda Lead เนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่าก็ยังโอเคนะสำหรับ 37.55 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้แล้วอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะขับแล้วประหยัดกว่าผมไหม <laughs> หรือว่าเปลืองกว่าผมนะครับสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะ เรามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับ ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับที่กำลังตัดสินใจอยากจะเข้ามาซื้อ Honda Lead คันนี้นะครับผม
หากในคลิปนี้ ขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวสารจากพวกเรา TG Motorbike สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย